ในคลิปนี้ผมจะพาทัวร์ปราสาทไร้ขอบเขตฉบับใหม่ที่บอกเลยว่าแต่ละที่โคตรเจ๋งถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคนี่ก็มาขอกราบติดตามทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ขอสเกมมาครับแล้วครับผม จี อูนี่ครับวันนี้ก็กลับมาสับเกม Minecraft เคยแล้ววันนี้เราอยู่กันในการทัวร์ปราสาทไร้ขอบเขตนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละจุดนี้สุดยอดจริงๆนะครับผมแต่ก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการจะไปด้วยนะครับผมก็ยังอ่ะโอเคถ้ากดแล้วแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยโอเคผมเรามาเริ่มกันจากเวอร์ชันเก่าเลยละกันนะครับผมและนี่ เป็นเวอร์ชันเก่าที่ว่าก็คือผมอยู่ในเวอร์ชัน 1.16.5 นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นปราสาทไร้ขอบเขตที่มีขอบเขต คือแบบดูดิยังเป็นปราสาทไร้ขอบเขตที่มีขอบเขตนะคือมันมีแค่นี้เองนะครับผมนะมันไม่ได้ใหญ่นะมาเดี๋ยวพาไปดูก่อนละกันนะครับจริงๆก็เคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าจะมาให้ดูอีกรอบละกันนะครับผมอันดับแรกเนี่ยนั่นก็คือนี่ที่ประชุมอสูรจันทรานั่นเองนะครับผมจะเป็นข้างแรมนะซึ่งก็เรียบร้อยผมโดนเก็บยกตีไปตั้งแต่ซีซั่น1แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือมูซันใช่ไหมมูซันร่างผู้หญิงกับพวกอสูรจันทราตอกต่อยนะไอ้พวกนี้ไม่กระจอก ไม่ได้โหดเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะโอ้โหมีเลือดด้วย รู้เลยว่าตรงนี้น่าจะผ่านศึกสงครามมาแน่นอนโอเคนี่คือจุดแรกนะครับผมสับปราสาทและขอบเขตนะและอีกจุดหนึ่งซึ่งมันยังไม่ได้อัปเดตมาในเวอร์ชันล่าสุดนั่นก็คือนี่ เป็นจุดที่นากิเมะปะทะกับโอบาไนแล้วก็มิซึรินั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหแต่ skin อาจจะ bug หน่อยนะนี่ก็จะเป็นจุดแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งอาจริงก็ดูสวยนะตามสไตล์ Minecraft ต้องนึกก่อนนะครับผมว่า map นี้เนี่ยถูกสร้างมาเมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้วนะคือคลิปล่าสุดที่ผมรีวิวก็คือ3 ปีที่แล้วอะนานมากนะครับผมนี่ยังอยู่เลยนะเป็นนากิเมะที่แบบ เทสหน่อยนะยังไม่ได้แบบว่ามีพลังอะไรมากนะมาลองสู้หน่อยละกันนะครับดูทีว่าจะเป็นยังไงนะมาโอเคนากิเมะมาแล้วก็คานาจิปึ๊บนี่โอเคอู้หู นากิเมะจะไม่รอดอ่ะ คือนากิเมะยังไม่ได้มีพลังอะไรมากเลยนะครับใช่ไหมมิสริใช่แหละนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดนากิเมะนะฮะแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่โอ้โหเรียกว่าเป็นจุดต้องสงสัยละกันนะครับผมคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนั่นคือจุดนี้นี่ ส่วนจุดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ทันจิโร่กับกิยูเนี่ยปะทะกับอากาสะใช่ไหมผมมีความคุ้นๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละนะหลังจากที่ดูหนังมาเพราะว่าอากาสะมันจะมาจากด้านบนเว้ยมันจะแบบถล่มมาปึ้งๆใช่ไหมแล้วทันจิโร่กับกิยูก็จะมาสู้อากาสะตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่จะไม่ไปไหนไกลนะครับผมมาลองสู้เลยไหมโอเคไหนก็ไหนนะมาสู้เลยกันมาปึ๊บนี่โอเคจบเพื่อผมนะเอาแล้วตัวนี้โอ้โหนัวนัวนัวเกินนัวเกินตัวนี้ นี่ โอ้โหเอาแล้วกิยูไปไหนแล้ว เอากิยูไปเลยแล้วทันจิโร่ก็ตกไปแล้วนะ นี่สอนให้รู้ว่าถ้าเกิดว่ามาสู้กันใหม่ใน Minecraft ก็น่าจะไม่รอด นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะคือมันพื้นที่มันแคบอ่ะใน Minecraft มันมีพื้นที่แค่เนี้ยนิดเดียวเลยใครมันจะไปสู้ได้วะใช่ไหมทันจิโร่โอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยจุดสุดท้ายนะครับผมก็คือจุดนั้นเองปึ๊บนี่จุดหัวใจนั่นเองนะครับผมมันคือที่ซ่อนหัวใจของมูซันนะซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีในเวอร์ชันใหม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่านี่ดูดี โอ้โหดูแบบสวยมากนะคือเอาจริงปะคือมันซ่อนดิด้วยความที่ปราสาทมันมีแค่นี้ใช่ไหมมันก็เลยซ่อนอยู่ข้างกันเลยนะ แต่ว่าในเรื่องนี่คือหาแทบตายนะเพราะว่ามันไร้ขอบเขตไงแต่ใน Minecraft มันมีขอบเขตนะครับปราสาทไร้ขอบเขตที่ไม่ไร้ขอบเขตนะเกสโนวามาเองมูซันจะอยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็จะมีธรรมโยะที่กำลังจะโดนดูดกลืนอยู่ข้างนอกนั่นเองนะครับผมแล้วก็โอเคเรียบร้อยหมดแล้วนะสำหรับเวอร์ชัน 1.16.5 นะฮะไปเดี๋ยวเราไปเวอร์ชันถัดไปกันเลยโอเคผมนำมากันต่อที่เวอร์ชั่นใหม่นะครับผมและนี่ผมนี่คือปราสาทไร้ขอบเขตเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะเป็นปราสาทไร้ขอบเขตที่ไร้ขอบเขตจริงอ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่ม distance ดูนะนี่คือแบบมันสุดลูกหูลูกตาจริงนะครับผมมันจะแบบว่า spawn ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ lag อย่าปรับเยอะเลยนะเดี๋ยวมัน lag นะแล้วมาก็ต่อรีดโอ้โหโลงแบบนี้นะครับผมเห็นขนาดนี้แล้วคงจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้แล้วแหละนะครับผมนอกจากโดมานั่นเองนี่โอ้โหจริงๆมันมีประตูให้เข้านะแต่ว่า <laughs> ผมเดินเข้าฝั่งนึงนี่เป็นโรงจะบอกว่าโรงอาบน้ำก็ไม่ใช่นะเป็นโถงของโดมาเอางั้นเถอะนะครับผมก็มาซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมี mod ใหม่นะครับผมที่มันอัปเดตโมเดลโดมามาด้วยเว้ยคือจากตอนแรกอะปกติโดมามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็สวยเลยนะแต่ผมมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเว้ยเป็นแบบนี้ปึ๊บนี่โอ้โหดูดิดูแบบสมจริงจัดๆเลยครับผมดีโดมาเวอร์ชันใหม่นะฮะซึ่งบอกเลยว่าสู้กับชิโนบุเนี่ยชิโนบุไม่น่ารอดอะเวอร์ชันนี้ดูดิโคตรน่าเกรงขามอะน่ากลัวจัดนะมาเดี๋ยวลองหน่อยไหมดูซิว่าชิโนบุเนี่ยจะแก้มือได้ไหมถ้าได้ไหมครับอะไปดูกันหนึ่งรอบปึ๊บไปชิโนบุ ตีอุ้ยจะดีจะดีโดมาเปิดแล้วนะครับโดมาเปิดแล้วเอายังไงโอเคชิโนบุก็ใส่เหมือนกันไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้เว้ยไม่ยอมแพ้โอเคโอ้โหโอ้โหแต่ก็พุ่งโหดอยู่นะชิโนบุพุ่งโหดอยู่นะแต่ว่าโดมาเอา ชิโนบุไปไหนเอาตายแล้ว เอ้ยไม่โอ้โหเรียบร้อยครับผมดูทรงจะกลายเป็นซอยจุไปแล้วนะครับโอ้โหมีหมุนมีหมุน หมุนทำไมเนี่ย คนเขามันจะตายนะเว้ยปะโถเว้ยถ้าเกิดว่าเป็นให้อิโนสุเกะกับคานาโอะช่วยกันนะ จะชนะป่าวะ ขอลองนี่ขอลองนะนี่อุ้ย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 ดูมีทรงมีทรงเฮ้ยมีทรงนะมีทรงนะตัวนี้เอาเข้าไปเอาเข้าไปโอเคอิโนสุเกะบอกไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยมาคานาโอะก็เปิดนะคานาโอะเปิดใส่โอ้โหนัวมากเฟกแบบอลังการงานสร้างอิโนสุเกะอิโนสุเกะอิโนสุเกะโอ้โหเรียบร้อย ไม่รอดว่ะโอ้โคตรสวยเลยอะสวยจริงนะครับผมนะก็อาจจะเป็นแบบคนละ mod กันมันก็เลยแบบอาจจะเก็บทางต่างกันเข้าใจได้นะครับผมนะก็ไปกันต่อแล้วกันนะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับผมเห็นขนาดนี้แล้วนะครับผมจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากนี่เลยนี่โรงฝึกของโกคุชิโปนั่นเองนะครับผมก็ อลังการงานสร้างเช่นกันนะครับผมมาเนื่องจากในเรื่องเราก็ยังจะไม่ได้เห็นจุดนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ได้นัวกันเลยอะว่างั้นเถอะนะครับผมมาเดี๋ยวลองดูซิว่าถ้าเป็นโกคุชิโปเนี่ยปะทะกับสำหรับข้างหลายเนี่ยเอ้าจะรอดไหมโอเคใส่โกคุชิโปไปก่อนเลยนี่โอ้โหยืนมาเท่ๆแล้วนะครับผม มาได้บอกแล้วไปเดี๋ยวเราไปเลยดีนี่แล้วก็ซ้ายนี่ตัวนี้ไปโอเคตัวนี้โอ้โหให้4เลยเอ้าให้4ลุมหนึ่งอะ4ลุมหนึ่งอะตัวนี้ลุมหนึ่งนะโอ้โหดูเอฟเฟกต์สวยจัดมาไม่รู้ไม่สนทันพี่บอกแม่งเอ้ยแค้นกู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 เป็นแบบนี้นี่มาดีมาดี เข้าไปโอ้โหยัดยัดยัดสวยจัดยัดนี่หนึ่งยังอีกยังอีก โอ้ยอุ้ยเกือบตายแล้วกูจะบอกโอ้ยไปแล้วไปแล้วมาดีมาดีเกมเมโอ้โหเกมเมซัดไม่ยั้งนะเกมเมโอ้โหแอนิเมชันสวยมากนะคือมันเพิ่งอัปเดตแอนิเมชันด้วยนะเฮ้ยแต่กูพูดเจ็บ ไม่ใช่ว่าเจ็บว่าเอาว่ะเอาว่ะเอาเว้ยเอาเว้ยตอนนี้กูโดนเกเรแล้วนะถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อแล้วโดนลุมกูจะโดนลุมโอเคตัวนี้ไม่เหมือนมีคนเปิดปานมูจิโร่เปิดปานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้โอ้นี่ไงนี่ไงเกมเมเกมเมอุ้ยเกมเมอ้าวอ้าวตายซะแล้วนะ โอ้โหแต่เหมือนกับเปิดปานเมื่อกี้แล้วแบบดาบมันมี enchant อะแต่ก็ ไม่รอดกูจิโบยดีนะก็ตามสไตล์นะ โอเคพอแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้นะฮะแล้วก็ในหนังก็ยังไม่มีเช่นกันนะฮะนั่นคือตรงนี้เองปึ๊บนี่มันเป็นแบบพื้นที่โล่งๆอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบตารางแบบนี้นะพื้นที่โล่งๆเอาไว้ให้มูซันกับทันจิโร่สู้กันนั่นเองนะครับผม คือเขาจะนัวกันตรงนี้นะครับผมก็น่าจะแน่นอนตอนนี้สู้ไปก็คงไม่รอดนะฮะเป็นทันจิโร่เวอร์ชันนี้ก็เถอะก็น่าจะไม่รอดอยู่ดีนะครับผมนะแต่ว่าแบบในหนังมันยังไม่ได้โผล่มาเลยไงแล้วต้องรออีกประมาณภาค2ภาคเลยนะครับผมกว่าจะได้แบบได้เห็นกันอะไรอย่างนี้ นะครับผมอุ้ยทันจิโร่เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยเอาดีเฮ้ยไม่ตายหรอ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะทันจิโร่เอาว่ะเฮ้ยหรือทันจิโร่แม่งฆ่ามุซันได้นี่ฮาเลยฮาเลยนะเอาตายแล้วนะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ในเวอร์ชันนี้ก็เพิ่มมานะเจ้านี้นั่นเองครับผมปึ๊บ นี่นาคิเมะเวอร์ชัน 3D สุดโหดนะครับผมแล้วดูดีคือแบบ โอ้โหน่ากลัวจัดนะครับผมนี่จะเป็นนาคิเมะเวอร์ชันนี้เลยนะครับซึ่งมีพลังไหมน่าจะมีพลังนะ แล้วนี่ดู อุ้ย คือพลังโคตรน่ากลัวคือแบบไอ้เมื่อกี้มันยังไม่ได้มีพลังใช่ไหมแต่ดิอันนี้แบบมีแบบโอ้โหโอ้โอ้ my god โอ้โอ้ my god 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 ไม่น่ารอดนะถึงแม้ว่าเป็นเรื่องนี้มาดิมาดิโอ้โหอุดีดโอ้โหดีดเข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหเป็นนาคิเมะเวอร์ชันที่แม่งสุดยอดผมอยากเห็นมันสู้เต็มไฟว่ะเดี๋ยวขอลองไหมขอลองไหมมาตัวนี้แล้วกันนะขอลองหน่อยแล้วกันนะถ้าเป็นมิสซิลี่กับโอมไนละเอาสู้ได้ไหมมาตัวนี้โอ้โหสู้ เข้าไม่ถึงตัวดิ เนี่ยโอ้โหแต่ โอ้ย เพราะว่าเอาเรื่องอะเนี่ย โอ้โหสวยจัดนะครับผมน่าจะไม่ได้นะ <laughs> น่าจะล่วงตายตาม step โอเคประมาณนี้นะครับผมสับเวอร์ชัน 1.20.1 นะครับปราสาทไร้ขอบเขตนะแต่ว่ายังไม่หมดนะครับผมยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะที่ผมบอกเลยว่า นั่นแหละเป็นขั้นสูงสุดแล้วนะเป็นขั้นอัปเกรดนั่นคือเวอร์ชันต่อไปนี้นะครับผมนี่มาแล้วผมเปลี่ยนเวอร์ชันมาแล้วนะก็เอ้ยทำไมเห็นท้องฟ้าแบบนี้อาจจะแปลกตาหูแปลกตาไปนิดนึงนะครับผมเพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ที่ นี่ เป็นปราสาทของโจมานั่นเองนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นสวนของโจมานะซึ่งโคตรสวยอ่ะคนทำแม่งทำดีจัดนะนี่แต่ว่าอันนี้จะต้องเป็นเวอร์ชัน 1.21 นะครับผมก็คือมันจะเล่นกับ mod ดาบพิฆาตอสูรไม่ได้นะแต่เสียดายแต่แบบโอ้โหดูดีมันสวยจริงๆนะครับผมคือถ้าเทียบกับแบบใน หนังอ่ะมันแบบเนี้ยเดี๋ยวคือ search ให้ดูเห็นไหม ใกล้เคียงเลยนะครับผมทำเป็นเล่นไปนะฮะแล้วนี่แบบเป็นฉากที่แบบอาชินบุแบบเดินมาแล้วก็กำลังขึ้นบันไดแบบเอ้ยนี่ที่ไหนกันนะอะไรเงี้ยคือเหมือนเลยเนี่ยผมเหมือนจริงนะชอบมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะแบบจริงๆมันต้องเดินขึ้นบันไดมาแล้วก็ตรงนี้มันจะแบบเป็นสวนข้างในอีกทีหนึ่งใช่ไหมแต่แบบอันนี้เขาไม่ได้ทำ detail ข้างในอ่ะแต่เขาแค่รอบๆไปดูดิ <laughs> แค่รอบๆก็สวยแล้วว่าแม่งโคตรสวยอันนี้ยอมนะฮะเป็นแบบสายบิวสายบิวแต่เสียดายแค่ว่ามันเล่นกับเยบะเฉยๆไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเอาให้ดูแล้วกันนะว่านี่มันสวยจริงนะ detail แบบ detail ครบๆเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันกับที่สุดท้ายเลยโอเคผมนะและตอนนี้ผมก็อยู่กับแบบสุดท้ายเลยคือแบบปราสาทไร้ขอบเขตนั่นเองปึ๊บนี่โอ้โห โคตรอลังการงานสร้างเลยนะครับนี่ อันนี้คือ map ปราสาทไร้ขอบเขตของผู้สร้างอีกคนนะครับผมซึ่งแบบดูดิอันนี้คือมันดูเป็นปราสาทไร้ขอบเขตจริงนะ แบบว่า detail ไม้การวางบล็อกอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีจริงๆนะครับผมคือแบบในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะซึ่งสวยจริงนะสวยแล้วเสียอย่างเดียวนะครับผมคือมันเล่นในเวอร์ชัน 1.21 ไงมันเลยแบบไม่สามารถเล่นกับ mod ใจบะได้นะแต่ว่าโอ้โหดูจากแบบสิ่งปลูกสร้างนี่ คือสวยมากเลยนะ อันนี้มันจะไม่ได้แบบมี detail ข้างในตึกอะไรแต่ว่าก็คือสวยแล้วนะครับผมนี้ประมาณนี้นะ ถึงแม้ว่า <laughs> มันจะมีขอบเขตก็ตามนะแบบปราสาทไร้ขอบเขตที่ไม่ได้ไร้ขอบเขตเกสโนวามาอีกแล้ว แต่ว่าสเกลมันก่อนนี่ แค่นี้ก็สวยแล้วดูสวยจัดอ่ะผมชอบมากเลยนะนี่ เดี๋ยวผมจะรอวันที่ mod เยบะเขาทำแบบนี้นะ ซึ่งผู้พัฒนาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงนะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะ อันนี้เป็นอุ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นมีทางวิ่งด้วยมีทางวิ่งด้วยใช่ที่น้องมุยกับเกลเมวิ่งกันหรือเปล่า <laughs> วิ่งทั้งเรื่องนะครับผมแล้วดูดิตรงนี้มีพื้นที่โล่งด้วยแบบเนี่ยผมว่าอันนี้ใกล้เคียงเนี่ยใกล้เคียงกับในหนังมากเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้คลิปนะครับผมนี่ถ้าเกิดใครเห็นนาทีไหนในคลิปนี้เนี่ยเหมือนกับฉากไหนในเรื่องก็สามารถบอกได้นะครับที่ผมข้ามไปนะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคือบางทีผมก็แบบจำ detail ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมแต่แม่งสวยจริง <laughs> ยอม โอเคสวัสดีผมก็ต้องเป็นซีก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันข้างหน้าสวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม bye จ้า บ๊ายบาย